ข้อที่4นะครับของข้อสอบสสวทนะครับปี 2545 นะครับ โจทย์กำหนดให้นะครับมีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับข้างในนะครับมีแท่งยาวๆนะครับแล้วก็เป็นแท่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส3รูปนะครับเขาบอกว่าไอ้เจ้าแท่งนี้ของรูปแรกก็คือ 2x บวก3นะครับ2x บวก3ถัดไปครับอีกกรอบสี่เหลี่ยมนะครับแบ่งเป็น2นะครับ2ช่องก็คือนี่คือช่องที่1นี่คือช่องที่2นะครับซึ่งแต่ละช่องก็จะมีแท่งยาวๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมนะครับแต่เป็นแรงเงานะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแรงเงาเขาบอกว่า มันคือ2นะครับคูณในวงเล็บก็คือ x ลบ1นะครับและก็ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านขวามือสุดนะครับนะครับก็คือรูปนี้ นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปดำๆนะครับให้แรงเงามานะครับกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสีขาวมันยังไม่แรงเงานะครับเขาบอกว่าเท่ากับ1ลบด้วย x 1ลบด้วย x คราวนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่3รูปที่เขาให้มานะครับขอซูมหน่อยนะครับตรงนี้ นะครับเขาให้มาเนี่ย หลักการของเราก็คือว่าเราต้องพิจารณาก่อนว่า x คืออะไรนะครับและตัวเลขคืออะไรนะครับจากรูปแรกซ้ายมือสุดเนาะนะครับเขาบอกว่า2คูณ x นะครับแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันมีอยู่2รูปแสดงว่ารูปละ x นั่นเอง ถูกไหมครับแสดงว่ารวมกันได้เท่ากับ 2x และ ช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมันคือช่องละ1 1 1 1เพราะมันบวกกันแล้วได้3นะครับทันไหมครับตรงนี้ได้3นะแสดงว่ารูปแรกคือ 2x บวกด้วย3นั่นเอง โอเคนะรูปแรกครับเคลียร์นะรูปที่2ครับ รูปที่2นะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับมันแบ่งครึ่งเนาะนะครับมีแท่งยาวๆอีกแล้วมันคือแท่งละ x จำได้ นะครับ มันมีทั้งหมด2แท่งใช่ไหมครับเราพิจารณาทีละก้อนก่อนเลยก้อนบนนะครับมันคือ x แล้วมันมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสีดำเนาะแสดงว่าถ้าสีขาวเนี่ยมันคือ1นะครับถ้าสีดำมันก็คือลบ1ลบ1นั่นเองนะครับตรงนี้ ลบ1นั่นเอง นะครับสีดำนี่คือลบ1นะ ลบ1แสดงว่าข้างล่างก็เป็น x ลบด้วย1ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับแสดงว่ามีอยู่2รูปแสดงว่าต้องคูณเลยครับคูณ2นะครับเราจะได้มาแล้วนะครับก็คือว่า2คูณในวงเล็บ2โทษที x ลบ1นั่นเองนะครับ คราวนี้รูปสุดท้ายเนี่ยนะครับอธิบายความหมายเนาะอย่าลืมว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ1นะครับคราวนี้แท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นสีขาวมันจะกลายมาเป็น x แต่ถ้าเป็นสีดำมันต้องเป็นลบ x นั่นเองเห็นไหมมันจะได้ก็คือ1นะครับลบ x แล้วโจทย์บอกว่านะครับเมื่อกี้เราพิจารณาแล้วนะครับ ข้อใดต่อไปนี้คือ 3x ลบ2 3x แสดงว่า 3x ลบ2 x ของเราไม่ติดลบถูกไหมครับ ไปดูรูปแรกกับรูปที่2ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับแสดงว่าเป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า3แท่งนั่นเองนะครับแล้วก็ลบ2ลบ2คำว่าลบ2คืออะไรเอ่ยครับจะเป็นแท่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีและเงานั่นเองครับ2รูป จะไปตรงกับช้อยไหนครับจะไปตรงกับช้อย2ครับเห็นไหมนะครับตรงนี้คือ x x x รวมกันเป็น 3x และตรงนี้คือลบ1และลบ1นะครับรวมกันได้มาเป็นลบ2นั่นเองถูกไหมครับลบ1 2ครั้งก็กลายเป็นลบ2แสดงว่าจากคำถามของเขานะครับ 3x ลบ2ก็ไปตรงกับรูปของข้อที่2นั่นเองนะครับในช้อยนะครับที่2ซึ่งข้อนี้เราต้องประยุกต์ให้เป็นนะครับว่าโจทย์เนี่ยให้ตีความ นะครับว่า x คืออะไรตัวเลขคืออะไรนะครับ นะครับดูความสัมพันธ์นิดนึงนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับข้อที่4นะครับ